เปิดพฤติกรรมชั่วร้ายของทักษิณชินวัตรพลพรรคสสพรรคเพื่อไทยและแกนนำนปชสุมหัวคบคิดกับขบวนการล้มเจ้าโจมตีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพิสูจน์กันจ่าจ่าชูพงษ์ถี่ถ้วนจัดรายการโจมตีสถาบันอย่างไร
ให้พี่น้องคนเสื้อแดงโดยเฉพาะผู้ที่ชอบฟังนปช ยู เอส เอ ฟังคนรู้ใจฟังอะไรนะเสรีเอ้ยผมผมผม พูดถึงเว็บไซต์ไม่ไม่ไม่ได้ทั้งหมดนะที่ฟังรายการประเภทที่ต้องการเปลี่ยนระบอบเนี่ยนะครับผมขอประกาศให้ พวกเราในขบวนต้องการเปลี่ยนระบอบสร้างประชาธิปไตยวันนี้นะครับรู้ไว้ด้วยว่าผมนายชูพงษ์เปลี่ยนระบอบเนี่ยนะจะโค่นล้มนะจะโค่นล้มระบอบราชาธิปไตยครับถ้าในหลวงยังรักษาระบอบราชาธิปไตยไว้ผมจะทำการต่อสู้กับระบอบนี้กับในหลวงครับไม่ไม่อ้อมค้อมครับต่อสู้และจะต้องเอาชนะในหลวงให้ได้ครับ เราจะเปลี่ยนระบอบทันทีบอกว่าไม่สู้กับกษัตริย์เนี่ยมันจะเป็นไงไม่ใช่ฉีกรัฐธรรมนูญนะเอากษัตริย์ออกไปทั้งหมดเอาระบบกษัตริย์ออกไปครับ
ขบวนการร้ายคุกคามสถาบันไม่ลดละหากินกับความตายปีห้าสามสร้างวาทกรรมไอ้เหี้ยสั่งฆ่าอีห่าสั่งยิงคุณลุงสั่งฆ่าคุณป้าสั่งยิงจากการปราศัยของพันเอกอภิวันวิริยะชัย
คนเสื้อแดงเขาบรรยายว่า เขาบอกว่าเขารู้ว่าใครสั่งฆ่า และใครก็สั่งยิงอะครับ ไม่รู้เขาเขียนว่าอะไรนะครับ ผมต้องขออภัยผมพูดแล้วกระดากปากครับเขาเขียนว่าไอ้เฮียสั่งฆ่าอีห่าสั่งยิงล่ะครับ พี่น้องครับใครเป็นเจ้าของไอเดียเปลี่ยนเถอะครับ ใช้คำที่สุภาพหน่อย ใช้ว่าคุณลุงสั่งฆ่าคุณป้าสั่งยิงล่ะครับ
พร้อมด้วยใจอึ้งภากรเฉลยวาทกรรมไอ้เหี้ยสั่งฆ่าคือ
เดี๋ยวนี้นะขบวนการเสื้อแดงเนี่ยทั้งในไทยและต่างประเทศ ผมเชื่อเลยว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนเสื้อแดงซึ่งนับเป็นล้านล้านคนเนี่ยตอนนี้เกลียดกษัตริย์ เกลียดกษัตริย์เพราะว่ามีการฆ่าประชาชน มีการฆ่าประชาชนแล้วกษัตริย์ไม่ออกมาพูดอะไรทั้งสิ้น นะนี่เป็นสิ่งที่ทำให้คนเปลี่ยนจุดยืนเลยนะครับ จะถูกหรือผิด ก็เถียงกันได้แต่นี่คือความจริงเวลาเขาบอกเขาตะโกนที่ราชประสงค์ว่าเฮียสั่งฆ่าหาสั่งยิง ทุกคนรู้ว่าหมายถึงใคร ผมเองเนี่ยเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ที่เป็นเสื้อแดงตอนนี้ที่ไม่เอากษัตริย์เนี่ยเชื่อว่า นะนายภูมิพลเป็นคนที่สั่งการหมด
ที่สุดของที่สุดกองแก้วพิกุลทองสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยสั่งปลดรูปที่มีทุกบ้าน
และน่าเสียดายพี่น้อง ผู้หลักผู้ใหญ่บางท่าน คนไทยให้ความเคารพนับถือมานาน มีรูปติดฝาบ้านเต็มไปหมด วันนี้นะครับ คนไทยจำนวนมากปล่อยรูปทิ้ง
จตุพรพรหมพันธ์ปราศัยกระสุนพระราชทานถูกนำมาใช้ยิงในเหตุการณ์ปีห้าสาม
คุณเอาหน่วยไหนมาฆ่า พวกผมยังไม่เจ็บปวด ยกเว้นสองหน่วย อย่าเอามาฆ่าผมได้ไหม คือหนึ่งทหารรักษาพระองค์สองทหารเสือราชินีเพราะพวกเรามีความเจ็บปวด ว่าเป็นกระสุนพระราชทานใช่ไหม ผมไม่ได้บอกว่าไม่ให้คุณฆ่าผม แต่ทหารเสือราชินีกับทหารรักษาพระองค์คุณอย่ามาฆ่าเพราะฆ่าแล้วผมมันเจ็บปวดประชาชนมันเจ็บใจ
และทักษิณชินวัตรกับเสียงโทรศัพท์ลึกลับกล่าวหาทั้งสองพระองค์ว่าอยู่เบื้องหลังการรัฐประหาร
ผมก็ไม่รู้ว่าเจ้านายทั้งสองพระองค์มันเพราะอะไรทำไมพระองค์ท่านถึงเข้ามายุ่งการเมืองขนาดนี้ ผมขอยืนยันว่า ตอนปฏิวัติ เบื้องหลังในการสั่งการทั้งหมด เป็นพระราชประสงค์ของพระเจ้าอยู่หัว ผมก็ไม่รู้ว่าเจ้านายทั้งสองพระองค์มันเพราะอะไรทำไมพระองค์ท่านถึงเข้ามายุ่งการเมืองขนาดนี้ ผมขอยืนยันว่า ตอนปฏิวัติ เบื้องหลังในการสั่งการทั้งหมด เป็นพระราชประสงค์ของพระเจ้าอยู่หัว ผมก็ไม่รู้ว่าเจ้านายทั้งสองพระองค์มันเพราะอะไรทำไมพระองค์ท่านถึงเข้ามายุ่งการเมืองขนาดนี้ ผมขอยืนยันว่า ตอนปฏิวัติ เบื้องหลังในการสั่งการทั้งหมด เป็นพระราชประสงค์ของพระเจ้าอยู่หัว ผมก็ไม่รู้ว่าเจ้านายทั้งสองพระองค์มันเพราะอะไรทำไมพระองค์ท่านถึงเข้ามายุ่งการเมืองขนาดนี้ ผมขอยืนยันว่า ตอนปฏิวัติ เบื้องหลังในการสั่งการทั้งหมด เป็นพระราชประสงค์ของพระเจ้าอยู่หัว